เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ความลับที่ผมไม่อยากให้เขารู้ spin-off หยดน้ำของคุณคีตอนที่ 3 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กก็ลองติดต่อสอบถามคนที่เขียนไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน เหตุผลที่ไม่สามารถเดินหน้า
ไงมึง
เสียงเรียกของรุ่นพี่ที่ชอบ ขอติดรถไปลงหน้ามหาวิทยาลัยดังขึ้นด้านหลังพร้อมฝ่ามือวางลงบนไหล่ ทิวเหลือบสายตามองก่อนจะชูขวดน้ำเปล่าในมือเป็นเชิงเตือน ปังจึงรีบผละมือออกเว้นระยะห่างให้เสร็จสรรพ
อย่ามองเหมือนจะทุบกันได้ไหม กูไม่ได้จะขอติดรถไปด้วยสักหน่อย
ก็เห็นอยู่ดีๆมาทัก
เรื่องที่กูอยากคุยกับมึงมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นปะวะ
ปังทำทีฟึดฟัดขณะทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้ยาว ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสนามบอล ตอนนี้พวกเขาซ้อมเสร็จแล้ว คนอื่นๆในทีมจึงเริ่มเก็บข้าวของเตรียมกลับบ้าน
กูมาคณะวันก่อนเห็นมึงยืนคุยกับเด็กมนุษย์ด้วย
รู้จักเหรอ
เคยไปขอแบ่งน้ำจากคณะมนุษย์ น้องคนนั้นเป็นคนทำเรื่องเลยได้คุยกันนิดหน่อย ทำไมเงียบวะ น้องเขามาจีบมึงเหรอ
เมื่อเห็นทิวนิ่งเงียบราวกับกำลังครุ่นคิดบางอย่าง ปังจึงใช้เท้าเตะหน้าแข้งรุ่นน้องเบาๆเป็นการเรียกสติ ดวงตาสีเข้มกระพริบสองสามครั้งก่อนจะตวัดมองคนอายุมากกว่า
จริงเหรอเนี่ย
เพ้อเจ้อ
เออ ก็จริง
ปังปัดมือไปมาเป็นเชิงว่าอย่าใส่ใจ เพราะเมื่อกี้เขาแค่ถามเล่นๆเท่านั้น อีกอย่างเรื่องส่วนตัวของรุ่นน้องที่รัก เขาไม่มีสิทธิ์ยุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวมันแดกหัวเอานะ
มึงไม่ได้ชอบผู้ชายนี่นา ที่ผ่านมาเห็นคบแต่กับผู้หญิง ถึงเขาจะมาจีบมึงก็คงไม่สนใจอยู่ดีใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามึงสนใจกูก็ไม่ได้รังเกียจหรอกนะ เพื่อนกูที่ชอบเพศเดียวกันมีเยอะแยะ
ทิวมองอีกฝ่ายที่พูดออกมาโดยไม่คิดอะไร ก่อนปังจะถูกเพื่อนร่วมทีมเรียกเอาไว้ บทสนทนาเหล่านั้นจึงหยุดลง รุ่นพี่คนสนิทลุกขึ้นแล้วเดินจากไปทันที ไม่ได้รอฟังคำตอบของคนอายุน้อยกว่า หลังจากวันนั้นที่เขาเจอฟาร์ม ปกติเขาไม่เคยสนใจผู้คนรอบข้าง ยิ่งการไปกินข้าวที่โรงอาหารยิ่งแล้วใหญ่ เพราะเขามักจะคิดแค่มาหาอะไรกินแล้วรีบขึ้นไปเรียนพร้อมเพื่อนทั้งสอง ทว่าวินาทีนั้นโสตประสาทของเขากลับสั่งการให้กวาดสายตาเพื่อหาใครบางคนที่น่าจะยังอยู่ ถึงจะทำใจไว้แล้วครึ่งหนึ่งว่าอาจจะไม่เจอเพราะเราไม่ได้นัดกันไว้ แต่เมื่อใบหน้าเล็กปรากฏขึ้นในระยะสายตา จู่ๆความรู้สึกบางอย่างก็ตีตื้นขึ้นมาราวกับว่าต้องการให้เขาสูญเสียการควบคุม ขาที่ควรก้าวตามเพื่อนสนิทหยุดลง ดวงตาที่ควรมองตรงกลับหันไปสอดประสานกับประกายสดใสของใครอีกคน ก่อนที่จะวาดยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่าคนคนนั้นก็กำลังมองมาที่เขาเช่นเดียวกัน เขาคิดว่ามันไม่มีอะไร อาจจะแค่ดีใจที่ได้พบเจอกับเพื่อนต่างคณะ อาจจะแค่รู้สึกว่าอีกฝ่ายเหมือนแฮมสเตอร์มากๆ เลยเผลอตั้งฉายาอย่างถือวิสาสะ แต่พอธาราพูดแบบนั้น
สนใจเขาก็ยอมรับมาตรงๆเถอะ
พอพี่ปังพูดแบบนั้น
ถึงเขาจะมาจีบมึงก็คงไม่สนใจอยู่ดีใช่ไหมล่ะ
ทำไมเขาถึงไม่ปฏิเสธและแย้งออกไป ไม่ได้สนใจถึงอีกฝ่ายจะเข้ามาจีบก็ไม่สนใจ ทำไมเขาถึงพูดไม่ได้ ทำไมล่ะ
ขอบคุณที่เตือนเรานะ
เสียงบ้าอะไรอีกวะ ทิวสะบัดออกมาอย่างหงุดหงิด เพราะคำถามที่มีอยู่ตอนนี้มันเยอะเกินกว่าจะตอบไหว อีกทั้งเขาเองก็ไม่รู้จะตอบมันยังไง ครั้นจะปัดทิ้งหรือเหวี่ยงมันออกไปก็ทำไม่ได้ เสียงร่าเริงของใครอีกคนยังวนเวียนไม่ยอมหายไปไหน เหมือนเสียงปริศนาที่ทุกวันนี้ยังดังหนวกหู เวรเอ้ย อะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ และกว่าจะรู้ตัวว่าฟุ้งซ่านแค่ไหนก็ตอนที่เดินมาได้ครึ่งทาง มือหนายกยีขึ้นหัวตัวเองก็จะเดินกลับไปยังที่สนามใหญ่อีกครั้ง ลืมอะไรไม่ลืม ดันลืมถุงใส่รองเท้าเอาไว้ แถมในนั้นก็มีกุญแจรถอยู่ด้วย
ทิว
เสียงเรียกที่คุ้นเคยเกินไปรั้งให้เจ้าของร่างสูงเงยหน้าขึ้น คิ้วเข้มขมวดเข้าหากันเล็กน้อย เมื่อเห็นฟาร์มยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าสนามใหญ่ พร้อมเพื่อนสนิทที่อยู่กับเจ้าตัวแทบจะตลอดเวลา รองเท้ากีฬาที่คิดจะก้าวต่อเริ่มชะลอโดยอัตโนมัติ ทิวแอบพรูลมหายใจออกมาเหมือนยอมจำนนอะไรบางอย่าง ก่อนจะปล่อยให้ความหงุดหงิดเมื่อครู่ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความผ่อนคลายที่เพิ่งจะรู้ว่ามันมาจากไหน และใครกันที่เป็นสาเหตุ
เพิ่งซ้อมเสร็จเหรอ
อืม
อ๋อ
กำลังจะกลับแล้ว ร่างสูงเอ่ยตอบให้อีกฝ่ายเข้าใจ พร้อมเลื่อนสายตาไปหายีนซึ่งอยู่ในชุดกีฬาของคณะ ลงแข่งด้วยเหรอ
พอดีปีนี้ทีมขาดคน รุ่นพี่เลยลากเข้ามาน่ะ ทั้งสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ เมื่ออาทิตย์ก่อนเรากับไอ้ปิ๊กไปส่งเอกสารที่ตึกคณะบริหารแล้วหาอาจารย์ไม่เจอน่ะ ทิวเลยอาสาไปตามให้
ฟาร์มทำตาโตใส่ยีน เพราะตัวเองไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ยีนไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะไรแต่ช่วงนั้นยุ่งๆเลยลืม ทว่าสีหน้าที่ควรมีเพียงความรู้สึกผิดอย่างเดียว ตอนนี้กลับมีความเคร่งเครียดเสริมเข้ามาจนฟาร์มเริ่มงง แค่ไม่ได้บอกกันทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปซ้อมต่อแต่นี่ก็มืดมากแล้วอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปส่งฟาร์มยังไงดี
หือ
เราฝากนายไปส่งฟาร์มหน่อยได้ไหม พอดีเราไม่อยากให้ฟาร์มกลับคนเดียว
ยีนหันไปหาทิว ไม่สนใจคนที่ปกติกลับหอเองอยู่แล้วอย่างฟาร์มเลยแม้แต่นิด
คือเราอยู่หอพักแถวซอยรากแก้ว ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมาก ขับรถแป๊บเดียวก็ถึง เดี๋ยวสิยิน หรือถ้านายรังเกียจฟาร์มก็ไม่เป็นไรนะ
เจ้าของร่างเล็กคิ้วกระตุก คิดว่าเพื่อนควรได้รับรางวัลออสการ์หรืออะไรสักอย่างที่เหมาะสมกับ acting การแสดงในครั้งนี้
เดี๋ยวจะลองขอรุ่นพี่ปลีกตัวออกมาเองก็ได้ วันนี้อาจจะต้องเลิกช้ากว่าคนอื่นๆหน่อย แต่เพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเราก็โอเค
เออ ไอ้น้ำเสียงกับสีหน้าที่ลำบากใจขั้นสุดนั่นมันควรได้รับจริงๆนะ ไม่เป็นไร มันเป็นทางผ่านพอดี
งั้นก็หมายความว่า
เดี๋ยวเราไปส่งฟาร์มให้เอง
วางใจได้มากเลย
ฟาร์มนับถอยหลังเพียง5 วินาทีสีหน้าเมื่อครู่ของยีนก็ถูกเปลี่ยนเป็นแช่มชื่น ราวกับคุณพ่อที่ยินดีจะเอาลูกชายใส่พานถวายให้แก่ยักษ์สาตรงหน้า และดูเหมือนยักษ์ตนนี้จะไม่คิดปฏิเสธด้วย ถึงได้หันมามองกันแบบนี้
ไว้เราจะมาตอบแทนทีหลังนะ
อืม
ส่วนฟาร์มทำตัวดีๆนะ ถึงห้องแล้วอย่าลืมไลน์มาบอกเราด้วย เราต้องไปซ้อมต่อแล้ว
ยีน ครั้นจะเอื้อมมือไปคว้าคุณพ่อยีน ก็วิ่งลิ้วเข้าไปในสนามใหญ่ทันที คนตัวเล็กมองตามตาละห้อย ก่อนหน้านี้ยังคุยกันเรื่อง present งานอยู่เลย ทำไมพอทิวเดินมาถึงเปลี่ยนหัวข้อจนเรื่องมันจบลงแบบนี้กันล่ะ ไอ้เพื่อนใจร้าย นี่แจ้งความจับข้อหาเจตนาฆ่ากันได้เลยนะ หลังจากตกลงกับยีนเสร็จแล้ว ทิวก็ขอตัวไปเอาถุงใส่รองเท้าที่ลืมเอาไว้ก็จะเดินกลับมาหาฟาร์ม ครั้นเมื่อเห็นสีหน้าของคนตัวเล็กที่ยังคงรูปเดิมตั้งแต่เขาเดินจากไปจนกระทั่งเดินกลับมาก็อดไม่ได้ที่จะถาม เป็นอะไร
เราเปล่า
ทิววางสายตาไปยังคนที่หันมาปฏิเสธเสียงแผ่ว เอนแผ่นหลังพิงพนักฝั่งเดียวกับฟาร์มเพื่อหลีกทางให้คนอื่นได้เดินเข้าออก ดูอีกฝ่ายจะตั้งตัวไม่ทัน ไม่คิดว่าเขาจะมายืนใกล้ๆเลยสะดุ้งแล้วรีบขยับถอยห่างทันที
เราพูดจริงๆนะ
แล้วทำไมยังทำหน้างอแง
เออ
ไม่อยากให้เราไปส่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครบอก
รู้สึกตัวว่าตอบเร็วไปก็ชะงัก วาดไม้วาดมือขึ้นลงเหมือนชีลีดเดอร์ให้คนมองเกือบหลุดหัวเราะ หากคนตัวเล็กกว่าไม่หันหน้าหนีไปคงจะได้เห็นประกายหยอกล้อที่อยู่ในแววตาคู่ดุ
ได้นั่งรถฟรี ใครจะไม่อยากไปกันเล่า ที่เมื่อกี้เราทำหน้าแบบนั้นก็เพราะว่าเราเกรงใจทิวต่างหาก
และก็ไม่อยากตายคารถทิวด้วย ข้อเท็จจริงนั้นฟาร์มไม่ได้พูดออกไป เราบอกแล้วนี่ว่ามันเป็นทางผ่าน ทำไมเข้าใจอะไรยาก
เอ้ย
ต้องให้บอกด้วยไหมว่าเราโอเคที่จะไปส่งฟาร์ม ไม่ต้องถึงรถทิวหรอก เขาขอตายตรงนี้เลยดีกว่า ก๊อกก๊อก
พี่ฟาร์ม
เสียงเรียกจากอีกฟากของประตูห้องพาให้คนตัวเล็กลุกขึ้นจากเตียง เดินดิ่งไปเปิดมันออกโดยไม่ต้องส่องตาแมวเนื่องจากรู้ดีว่ามันเป็นเสียงของใคร
คุณแม่ส่งขนมมาให้ ผมแบ่งมาแล้วนะครับ เอาไปอีกไหม เผื่อจะเอาไปแบ่งเพื่อนด้วย
เอ่ยบอกน้องชายของตัวเองพลางมองกล่องขนมที่อีกฝ่ายยื่นมาให้ เบี่ยงตัวหลบให้ไอซ์เดินเข้ามาข้างในเพราะนานๆทีเจ้าตัวจะออกจากห้องสักครั้ง เห็นว่าต้องอ่านหนังสือเกือบทุกวัน ขนาดอยู่ข้างห้องกันยังไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ของพี่เอานิดเดียวก็ได้ ไม่เอาไปฝากเขาด้วยเหรอครับ เออพี่ไม่ได้ชอบเขาแล้วหรือไงอะ
ไอซ์เอี้ยวหน้ามาถามอย่างนึกฉงนพลางทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงของฟาร์ม กระพริบตาปริบๆเหมือนลูกหมาทั้งที่แท้จริงอีกฝ่ายนะไม่ใช่
เห็นวันก่อนก็มาส่งพี่ที่หอพักด้วยนี่นะก็ยังชอบอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ชอบแล้วสักหน่อย
ไอซ์น่ะหมาป่าเลือดบริสุทธิ์ต่างหากเห็นแบบนี้เจ้าตัวเจ้าเล่ห์มากๆแถมยังจับผิดเก่งอีก ถึงอีกฝ่ายจะไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายอะไร แต่ถามอะไรก็รู้หมดตอบได้หมดเหมือนคอยแอบดูอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องเรียนแล้วนะนิติศาสตร์น่ะไปเป็นนักสืบแทนเลยดีกว่า
แล้วไอซ์รู้ได้ไงว่าเขามาส่งอะ วันนั้น
ลงไปซื้อเสบียงแล้วเห็นพอดีนะเห็นไหมล่ะเขาพูดผิดที่ไหน
ยินขอร้องมา เขาแค่ไม่มีทางเลือกเฉยๆ
แต่อย่างน้อยก็คืบหน้ากว่าเมื่อก่อนแล้วนี่ไอซ์ว่าออกมาด้วยน้ำเสียงสบายๆเขาเป็นอีกคนที่รู้เรื่องนี้เนื่องจากเคยเห็นปฏิกิริยาของฟาร์มเวลามองผู้ชายที่ชื่อทิว ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นวันที่พวกเขาไปดูแข่งบอลของคณะบริหารและคณะนิติศาสตร์ นั่งข้างๆกันอยู่ดีๆฟาร์มที่หน้าแดงจัดจนเขาคิดว่าเป็นไข้ก็มุดหน้าเข้ากับไหล่ของเขา พร้อมบ่นพึมพำว่าจะตายแล้วแต่พอนับถอยหลังเพียง3 วินาทีเจ้าตัวกลับเงยหน้าขึ้นมาดูใบหน้านิ่งๆของผู้ชายคนนั้นต่อ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมาจนตอนกลับเขาต้องถามว่า สรุปแล้วเรื่องมันเป็นยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขารู้ว่าฟาร์มไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนั้นเลย ยิ่งการมาส่งถึงหอยิ่งเป็นเรื่องที่ห่างไกลสำหรับฟาร์มมากๆ แต่วันก่อนพอเห็นฟาร์มมากับทิว ถึงจะเป็นเพราะยีนส์ขอร้องมา แต่นั่นก็ทำให้เขาเห็นว่าบรรยากาศของทั้งสองคนเวลาอยู่ด้วยกันมันไม่ได้แย่นัก
แค่นิดเดียวเนี่ยไอ้ ไม่ได้คืบหน้าขนาดนั้นหรอก
ฟาร์มแย้งกลับพร้อมกับรอยยิ้มบาง
พี่มีโอกาสคุยกับเขา ได้รู้เรื่องของเขามากกว่าเมื่อก่อนก็จริง แต่มันไม่มีทางก้าวกระโดดไปได้ไกลมากกว่านี้
ๆจะโลภสักหน่อยก็ไม่มีใครว่าหรอกพี่ฟาร์ม อย่างน้อยพี่ก็ต้องเคยหวังว่าอยากจะเป็น
เปล่าประโยชน์
ฟาร์มขัดขึ้นเสียงแผ่ว
ถึงยังไงพี่ก็ไม่ได้คิดจะสารภาพความรู้สึกกับเขาอยู่แล้ว ต่อให้หวังหรือไม่หวัง สุดท้ายมันก็มีค่าเท่ากัน
ความลับมันไม่มีในโลกนะพี่ฟาร์ม
นั่นมันก็เป็นแค่ทฤษฎี พี่เก็บมันมาได้2 ปี และตราบใดที่เขายังไม่รู้ ทฤษฎีนั้นก็ใช้ไม่ได้ผลกับพี่ พี่ฟาร์ม ตอนนี้มันดีมากแล้วจริงๆนะไอ
ฟาร์มเม้มปากเล็กน้อยพลางกำมือที่ถือกล่องขนมเอาไว้แน่น
ถ้าเขารู้เรื่องนี้ ถ้าเขารู้ว่าพี่ชอบเขา พี่คงไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาอีก เขาจะต้องเกลียดพี่มากแน่
เพราะมั่นใจแบบนั้นถึงได้ใจแข็งเหยียบความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้สมิดชิด เก็บงำทุกปฏิกิริยาที่มักจะหลงระเริงเสมอเวลาได้อยู่ใกล้ทิว เขาจะไม่มีวันปล่อยให้พวกมันไปโลดแล่นอย่างอิสระเด็ดขาด ทิวไม่ควรรับรู้ว่าชีวิตหนึ่งจะมีผู้ชายอย่างเขามาชอบและเขาก็ไม่ควรสร้างความลำบากใจให้ทิวเช่นกัน
พี่ไม่อยากเสียเข้าไป
เขาไม่ควรทำลายโอกาสที่ทิวอุตส่าห์มอบให้ ไอซ์มองหน้าพี่ชายตัวเองนิ่งๆก่อนจะถอนหายใจออกมา ไม่ได้อยากขัดความตั้งใจของอีกฝ่ายแต่อย่างไร ออกจะเข้าใจซะด้วยซ้ำเพราะความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกัน
ทำไมพี่ไม่เห็นว่าง่าย เหมือนตอนที่ผมถามว่ายังชอบเขาอยู่ไหมเลย
แต่มันก็อดเคืองไม่ได้อยู่ดี
ไอ
พอวกมาพูดเรื่องสารภาพความรู้สึกทีไร พี่ก็เถียงคอเป็นเอ็นตลอด
ความรักสำหรับพี่ มันไม่ใช่การครอบครองนี่นะ
ก็พี่เล่นพูดแบบนี้ทุกครั้ง แล้วผมจะไปเถียงอะไรได้ล่ะ
ขอบคุณที่เข้าใจนะ
ฟาว่าออกมาเสียงยาว เดินเข้าไปหาไอซ์ที่เผลอเอ่ยเสียงเข้มใส่กัน วางมือลงในกลุ่มผมสีดำพร้อมยีเบาๆ ถึงเวลาปกติจะหัวแข็งที่หนึ่ง แต่พออยู่กับเขา ไอซ์จะยอมให้เสมอเลย
พี่ชอบเห็นเขาเวลาเป็นตัวของตัวเอง ชอบที่เห็นเขามีความสุขในพื้นที่ของเขา ถึงพี่จะออกไปจากจุดยืนของพี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอแค่พี่ได้มองเขา
แค่ได้มองทิวอยู่ฝ่ายเดียว
พี่ก็โอเคแล้ว ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่คิดจะเลิกรอหรอกนะ
ยังไงผมก็จะรอวันที่พี่พาเข้ามาแนะนำให้ครอบครัวเรารู้จัก คนตัวเล็กเลิกคิ้วเมื่อไอซ์พูดด้วยท่าทีจริงจัง เหมือนกับวันแรกที่รู้ว่าเขาชอบทิว ตราบใดที่ยังไม่ถูกปฏิเสธตรงๆ ไอซ์จะไม่มีทางล้มเลิกความคิดพวกนี้
ผมรู้ว่าพี่ไม่ใช่คนโลภ แต่พี่มั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่คิดอะไรกับพี่เลย ไม่เอาไม่ฟัง เราชอบพูดให้พี่มีความหวังอะ
ฟาร์มรีบยกมือปิดหูทั้งสองข้าง หันหน้าหนีน้องชายตัวแสบที่ลุกขึ้นมาหา แถมยังจับมือของเขาออกอีก
ไอซ์
ผมก็พูดตามที่ตัวเองเห็น
ไม่อยากฟังแล้ว
พี่ต้องลองมองในมุมกว้างบ้างนะ
ฮือมาส่งถึงหอขนาดนั้น มันก็ต้องมีใจให้กันสักหน่อยปะวะ
พี่ฟาร์ม อย่าเดินหนีสิ
เด็กบ้า กลับไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทิวมดส่งไฟล์งานมาแล้วนะ ฟ้าส่งมาให้เราเลย เราตรวจหัวข้อนี้เสร็จแล้ว เจ้าของร่างสูงเอ่ยบอกม่านฟ้าที่นั่งอยู่ตรงพื้นผม ส่วนเขานั่งอยู่บนโซฟาด้านหลัง ทีแรกก็ชวนม่านฟ้าขึ้นมานั่งด้วยกันแล้ว แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ถนัด เลยขอนั่งข้างล่างแทน วันหยุดนี้พวกเขามีนัดทำงานกลุ่มกัน สิ่งที่เหลืออยู่มีแค่รวมเล่มและตรวจเช็คเท่านั้น ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเขากับม่านฟ้า เขาเลยตัดสินใจชวนม่านฟ้ามาห้องตัวเองเนื่องจากอีกสักพักหนึ่งทาราจะเข้ามาช่วย หากยกขโยงกันไปที่ห้องม่านฟ้า ก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวนพื้นที่ส่วนตัวของอีกฝ่ายและพิภพเข้า ฉะนั้นห้องเขาจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด คลืดคลืด สมาธิที่ใช้ทำงานล้วนยังคงอยู่ หากแต่แรงสั่นจากโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะหน้าโทรทัศน์ กลับเรียกให้ดวงตาสีเข้มเหลือบมองนาฬิกาแขวนผนัง เขาครุ่นคิดถึงความจำเป็นที่จะต้องจับโทรศัพท์ตอนนี้ นอกจากหาข้อมูลเกี่ยวกับงานและตอบกลับข้อความจากครอบครัว เขาก็คิดว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา งานที่เหลืออยู่มีเพียงรวบรวมเข้าด้วยกัน ไม่ต้องค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมอีก ส่วนครอบครัวก็เพิ่งคุยกันล่าสุดเมื่อเช้านี้ ถึงอย่างนั้นปลายนิ้วที่กำลังกดลงบนแป้นพิมพ์กลับค่อยๆผ่อนจังหวะลง เมื่อระลึกได้ว่ายังมีอีกคนที่ช่วงนี้จะทักมาหากันบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้บ่อยจนน่ารำคาญ เพราะอีกฝ่ายแสดงออกชัดเจนว่าไม่ได้คิดก้าวก่ายหรือล้ำเส้นกัน ฟาร์มแค่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเขา แค่ยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองทว่าไม่ได้ห่างไกลถึงขั้นมองไม่เห็น และเพราะช่วงนี้เขามองเห็นคนตัวเล็กชัดขึ้นเรื่อยๆ จึงเลื่อนมือไปแตะบนไหล่ของม่านฟ้า ฟ้า อะไรเหรอทิว วานหยิบโทรศัพท์ให้เราหน่อย คนที่จำได้ดีว่าทิวไม่ชอบจับโทรศัพท์เวลาทำงานเลิกคิ้วเล็กน้อย หากแต่ไม่ได้ซักไซ้อะไร เอื้อมมือไปหยิบให้ตามคำขอแล้วแอบสังเกตอยู่เงียบๆ ก่อนโสตประสาทจะได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอ คราวนี้ม่านฟ้าถึงได้หันไปหา อารมณ์ดีเชียว นั่น พอพูดความจริงก็เงียบใส่เฉยเลยคนเรา ไม่ได้ตั้งใจจะล้อสักหน่อย ม่านฟ้าทำหน้ามุ่ยขณะนั่งหันหลังให้เหมือนเดิม อยู่ด้วยกันมาตั้งนานพอทิวมีอะไรแปลกไปจากเดิมมันก็สังเกตเห็นได้ง่าย แต่เขาได้ลืมไปว่าทิวเนี่ยปากแข็งยิ่งกว่าอะไร หากถามตรงๆไม่มีทางที่อีกฝ่ายจะบอกกันหรอก ต้องรอให้ทิวพร้อมแล้วเล่าออกมาเอง มีอะไรก็คุยกับเราได้ตลอดนะ นิสัยส่วนนี้เหมือนกับเขาไม่มีผิด แต่ถ้าไม่คุยกับเราจะลองคุยกับทานดูก็ได้ เพราะทานก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเหมือนกัน เสียงถอนหายใจดังแผ่วให้ม่านฟ้ายิ้มขำ ทิวคงรู้แล้วว่าเขาจับสังเกตได้ และไม่นานอีกฝ่ายก็ถดตัวลงมานั่งข้างๆกัน เพื่อนตัวเล็กจึงผละออกจากโน้ตบุ๊กตรงหน้าและหมุนตัวมาหาทิวแทน ตอนที่ฟ้ารู้ว่าตัวเองรักพี่ภพเนี่ยมันเป็นยังไง คำถามแรกก็อธิบายยากซะแล้ว ม่านฟ้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบออกไปตามความรู้สึก มันอาจจะดูเวอร์สำหรับทิวไปสักหน่อย แต่สำหรับเราตอนที่รู้ว่าเรารักพี่ภพน่ะ มันเจ็บมากๆ ม่านฟ้ายกมือขึ้นมาแตะบนอกซ้ายของตัวเอง ดวงตากลมหลุบลงเล็กน้อย หากแต่ใบหน้ายังคงประดับรอยยิ้มเอาไว้ ตรงนี้มันเหมือนมีอะไรมาบีบจนรู้สึกหายใจไม่ออก ยิ่งตอนเห็นพี่ภพเขาอยู่กับแฟนเก่านะ เรายิ่งรู้สึกเหมือนจะล้มทั้งยืนเลย พูดถึงเหตุการณ์ที่ทิวเคยเห็น ทว่าตอนนี้ความรู้สึกหม่นหมองพวกนั้นมันไม่มีอีกแล้ว แต่เรื่องอื่นก็มีนะ อย่างเช่น เวลาเราเห็นพี่เขามีความสุข เราก็อดไม่ได้ที่จะมีความสุขไปด้วย หรือเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆ เราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยและสบายใจ เจอทั้งด้านบวกและด้านลบเลยสินะ ม่านฟ้าพยักหน้ารับหงึ่งงักก่อนจะนึกอะไรขึ้นได้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรารักพี่ภพน่ะคือ ตอนที่พี่เขาเศร้าหรือพี่เขาเหนื่อย เราจะรู้สึกอยู่เฉยไม่ได้ อยากจะเป็นกำลังใจให้ อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้พี่เขากลับมายิ้มได้เหมือนเดิม เราคิดว่าเป็นเพราะความรู้สึกพวกนี้นี่แหละ ที่ทำให้เรามั่นใจว่าเรารักพี่ภพจริงๆ ถึงจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่มันก็เป็นความทรงจำที่น่าจดจำ เพราะมันคือบ่อเกิดที่ทำให้เขาได้อยู่กับพี่ภพจนถึงทุกวันนี้ เป็นไง เวอร์มะ เราไม่คิดว่ามันเวอร์ ทิวเอ่ยตอบด้วยสีหน้าที่ยังคงฉงนเอาไว้ เราคิดว่ามันเรียบง่ายเกินไปด้วยซ้ำ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ และมันก็เกิดขึ้นกับแค่คนคนเดียวด้วย บ่งบอกว่าเพราะความเรียบง่ายพวกนั้น มนุษย์อย่างเราถึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองมันคืออะไร แถมยังไม่เคยจำกัดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดหรือคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน ต้องเกิดขึ้นกับเพศตรงกันข้ามหรือเพศเดียวกัน ความรักมันไม่ได้จำกัดไว้แค่นั้น ทิวไม่เคยเข้าใจความรู้สึกนั้นอย่างถ่องแท้ หากแค่ผิวเผินเขาก็สามารถบอกได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ตัวเองควรยอมรับ หากชอบก็ควรยอมรับว่าชอบ หากรักก็ควรยอมรับว่ารัก ทว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่าควรจะยอมรับอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรเรียกความรู้สึกตอนนี้ว่าความรักหรือเปล่า ฟาร์มเป็นแค่คนที่น่าจะผ่านเข้ามาและจากไป แต่เขากลับเลือกจะเมินเฉยเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ ยิ่งพอได้นึกย้อนทุกช่วงเวลาที่มีฟาร์มเข้ามาอยู่ ทุกวันนี้เขาก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลยว่าทำไมเวลาเห็นเจ้าตัวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้ว เขาถึงปล่อยผ่านไม่ได้ และทำไมการห้ามให้ตัวเองเดินเข้าไปหาและยื่นมือลูบหัวอีกฝ่ายมันถึงทำได้ยากขนาดนั้น สำหรับเขาทุกอย่างมันยังเป็นปริศนาไปหมด ทิวอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยนะ มันน่าหงุดหงิดนี่นะ ทิวเอ่ยตอบเสียงเข้มพร้อมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เราไม่ชอบความรู้สึกที่หาคำตอบไม่ได้ ฟ้าก็รู้ ถึงอย่างนั้นทิวก็รู้แล้วนี่ว่ามันเกิดขึ้นกับใคร ไม่งั้นคงไม่มานั่งคิดมากแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะ เมื่อฟ้ายกยิ้มเมื่อตัวเองเดาถูก เพราะคนโดนจับได้หันหน้าหนีไปอีกทาง แถมยังกำโทรศัพท์ในมือไว้แน่นทว่าเขามั่นใจว่าอีกฝ่ายยังฟังอยู่ ถือว่าตอนนี้ทิวรู้คำตอบมาครึ่งนึงแล้วนะ ส่วนที่เหลือทิวก็คิดซะว่ามันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมเหรอ แล้วก็เชื่อเราได้เลยนะว่า ถ้ามันถึงเวลาที่ทิวรู้เมื่อไหร่ มันจะชัดเจนมากๆ จนทิวเองก็ห้ามมันไม่อยู่เลยล่ะ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 3 นะครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคนที่เขียน Blue_Lamp ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากน้อง ออนอนงสารตินะครับ ตอนแรกก็สนุกแล้วยาวมากจริงๆละแม่ ไม่ชอบไงยาวๆเงี้ย
ยาวทุกตอนบอกเลย 20 นาทีบวกๆนะครับ ไปดูคอมเมนต์ที่2เลยจากน้องเลิฟเลิฟครับ ก็เปิดมาสิครับรอนานแล้วนะ แล้วเปิดแล้วห้ามทำตัวเป็นนินจานะ แล้วก็ไลฟ์บ้างได้แล้วมั้งสมเบ้คิดถึงแล้วอยากก่อกวน เดี๋ยวจะมาแบบเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับ ไปดูคอมเมนต์ที่3กันเลยจากน้องริสานะ เอานิยายเรื่องคุณเลขาเป็นทาสแมวจบแล้วเหรอดองไว้นานจนลืมเลย ใช่ จบแล้วนะครับ ไปไล่ฟังให้หมดด้วยนะ ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยจากน้องต่ายนะอรุณสวัสดิ์ค่ะเฮียอรุณสวัสดิ์กับนิยายเรื่องใหม่นะคะดีใจจังนิยายเรื่องใหม่มาแวว เรื่องเก่าฟังจบยังจะมาแบบดีใจกับเรื่องใหม่อะฮะ ยังดองกันอยู่เลย ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องสมัยนะพี่ทิวกับน้องฟาร์มมาแล้ว ใช่เคยอ่านยัง ถ้ายังก็ไปอ่านแล้วก็ฟังไปด้วยนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะสุ่ม5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด